Jeg kjører bil på, du.
Nei, jeg skal ikke kjøre bil. Så går du der.
<laughs> Hvor ser du den mannen min? Som fin mann og snill mann.
Nå skal ikke på nei. Det er små så er det.
<laughs> เอาก็เอามือจับพ่อไว้ละแม่ Den i stopper det jo går. Ta binda og filma. De tror jeg skal gi mat. De bare springer mot meg, alle.
Ja.
เออ เอมม่า สวัสดีค่ะให้หน่อยลูก
สวัสดีค่ะ มาพบกับพ่อกับแม่เอ็มม่าอีกจ้ะ
จ้ะ
วันนี้เราจะไปตกปลา
ตกปลาเหรอ ว้าย ได้ปลาอะไรมั่งเนาะนี่เนาะ ยังไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้จะพาไปตกปลาค่ะ ในอากาศดีๆ ที่ดีๆ หมวยจักโมงแล้วนี่ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งเวลาก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย 6 โมงกว่าหน่อยๆ
สวยมากๆ เลยค่ะ
สวยมากๆ เลยเหรอลูก มาถึงสถานที่ตกปลาแล้ว นี่ แม่เอมม่าได้แล้วตัวหนึ่ง มาได้ประมาณ 20 นาทีแหละจังได้ <laughs> ได้ตัวหนึ่ง ตัวบ่ใหญ่บ่น้อยปานใด พอดีนี่แหละ ที่จริงอยากได้ใหญ่มันบ่ได้ ลืมเอาถุงมือมา ลืมเอาถุงมือแล้วก็แว่นตาพี่น้อง แดดแฮงๆ แดดแสบตา ลืมแว่นตากับถุงมือ มันหยังมันขาว คร้านล้างมือ คนเริ่มมาเพิ่มแล้ว ใกล้ทุ่มหนึ่งแล้ว มีคนมาเพิ่มสามสี่คน เอมม่าเบื่อแล้วบ่ได้ปลา แม่เอมม่าก็ได้ตัวเดียวน่ะ ปลาซาบะซะเนาะ อยู่นี่นอร์เวย์เขาเรียกมัคคาแลน นี่ก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ก็นั่งทับขี้นกมั่ง ไม่ได้ทับขี้นกมั่ง ขั้นตกปลาแล้วก็มาย่างเลาะเล่นพี่น้อง ทางนี้ก็ตกได้เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าต้องให้รอให้น้ำทะเลคลื่นมันซัดมาทางนี้เด้อจ้ะถ้าคลื่นซัดไปทางพุ่นต้องตกทางขวา ทางนี้มันสิลอดกล้องนี่เด้บ่ได้ต้องรอน้ำทะเลซัดมาทางนี้ก่อน ไหนสองตัว อ๋อ ว่า ไม่ใช่ดัตตาดา เอาถังมาสิลูกได้ไหม เอา อนุจับเลยเหรอ
Dra opp jakka, dra opp jakka, så ikke du får jakka.
ลูก เออ เช็ดใส่ตรงเนี้ย พื้นเนี่ย อย่าเช็ดใส่เสื้อผ้านะ เออ นั่นแหละเช็ดใส่นั่นแหละลืมเอาผ้าเช็ดมือมา ไม่เอาผ้าเช็ดมือมาอยู่เลยเอ็มมาแต่ว่าอยู่รถพุ่น แม่เอ็มมาคะแต่ไปย่างรอถ่ายรูป เอ็มมาได้สองตัว เมื่อกี้ พอได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้คุณสายตัวนึงเป็นสี่ตัวแล้วจ้ะพี่น้อง แม่ไปเอากระดาษทิชชู่ไหมล่ะ โอ้ยฟิล์มอะไร โอ้ย <laughs> โอ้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 
Var liten.
พอดาอุดฟุต
Røtten, det var noe tung.
โอ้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 
Oi, befferen var tung. Bøtta der.
ระเบิดตาเอ็มอ่ะ ยะ ก็ได้พอมิด ครับบัด
Og røtten.
เดฟอทุง
Og røtten på.
โอ้ ยามัน โอ้หนูเก่งจัง ยะ
Nå har jeg tre.
มองแม่หน่อยคนสวย อะไรอยู่แก้มอ่ะ อู้มันที่ได้หรือเปล่าเนาะบัดนี้ <laughs> หมดได้ เนี่ยห้าตัว หลับสนิทซิดเสือเลยเด้อ ว่าจะรอดูพระอาทิตย์ตกดิน 4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าไหมพี่น้อง เนี่ยใกล้ๆ 3 ทุ่มแล้วผัด เป็นคล้ายๆเมฆลงมาเนี่ยแหม่แต่สร้างแต่สร้าง <laughs> โอ้ยบ่ได้ดู เบิ่งตะเวนตกดิน4 ทุ่มกว่าเลย <laughs> นักไว้ล่ะ อ๋อ <laughs> เอ็มม่าได้ปลาแล้วให้แม่ช่วยไหมล่ะ มามายันปะ
เจ้ากรรม
เดี๋ยวก่อน โอ้ยยังอยากเอาผู้เดียวอยู่พี่น้อง มันเลยก็ต้องถ่าโดนคันมันแบบถือปากถืออย่างมันบดีมันกะรุดได้ไหมพี่น้อง เอาสิให้แม่ซอยหรือสิเฮ็ดเองเนาะบัดนี้
Husk på, vi skal på Rema.
กวางเต็มหนึ่งพี่น้อง ประมาณ10กว่าตัวนี่แหละ แต่มันถ่ายไม่ชัด
Det er som her på bakgrunnen.
นะพี่น้อง ว่ามัน10กว่าตัวบ่แม่นพุ่นน่ะ20กว่าตัวพุ่นแล้ว กวางกวาง เห็นไม่ชัดมันมืด โอ้โห โอ้มาชูแบบพุ่นน่ะป๊าด
Jeg er så
Ja, bara fylla passning då. ทริปตกปลาก่อนที่โรงเรียนจะเปิด ก็ได้เลยได้พี่น้องได้หาตัวนั่นละ ก็สิกลับบ้านแล้วจะเดินทางแล้ว4 ทุ่มละ4 ทุ่ม 5 นาทีเห็นปะ ก็บ่ทันได้มืดคักเด้ แต่ว่าเบิ่งนี่มันมืดซื่อๆนะ4 ทุ่ม 5 นาทีแล้วเอาเอ็มมาหานอนเลยติทริปครอบครัวตกปลาก่อนโรงเรียนเปิดโรงเรียนเปิดแล้วก็บ่ค่อยได้ไปใส่แล้วถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์อากาศไม่ดีก็บ่ได้ไปเนาะเอ็มม่ามื้อนี้เห็นมันแดดเนาะแล้วแม่เอ็มม่าว่าสิพาไปตกปลาแล้วก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกดิน4 ทุ่มกว่าถ้าเป็นเมฆเป็นขี้เฟื่อนะพี่น้องนะยาคลิปนี้เพราะจะไม่เนาะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่เอ็มม่าได้จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายเอ็มม่าหวัดดีให้แม่หน่อยมือแม่ไม่ว่าง
สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับแม่เอ็มมาคลิปหน้าด้วยจ้ะขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์แม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
กลับมาบ้านแล้วก็เฮ็ดปลาเรียบร้อยแล้วได้หาตัวหั่นพร้อม ที่จริงแม่เอม่าอยากหั่นบางๆแบบตากหั่นเป็นแว่นไหมพี่น้องตากแดดแต่ว่ามื้ออื่นเช็คพยากรณ์อากาศแล้วบ่มีแดดฝนตกก็เลยหั่นแบบนี้ หัวอันนี้กับตับไตไส้พุงนี่จะทิ้งเลยบางคนเขาก็จะไปสับๆพี่น้อง แล้วก็เอาไปใส่ รอบหรือไส้เหรอ ภาษานวดนี่ไหมรอบหรือไส้เหรอเขาก็จะไปใส่เอาปูใหญ่สีส้มนะจ๊ะพี่น้อง หรือว่าที่จริงแล้วก็ตัดหัวควักไส้ตั้งแต่ทะเลพุ่นแต่ว่าแม่เอม่าบ่มีเวลาต้องป้าเอาเอม่ามานอนจะเพราะว่าใกล้ปิดเทอมใกล้เปิดเทอมแล้วต้องให้เอม่านอนตื่นหัวค่ำหน่อยเนาะเพราะอันนี้หั่นอย่างนี้แล้วก็อาจจะหมักแล้วว่าเข้าช่องฟิตนะพี่น้อง บางทีก็อาจจะหมักหน่อยนึงแล้วก็อบใส่อันเตาอบมาพี่น้อง แล้วก็เอาไว้ใส่แกงไตปลา